มีกี่กลุ่ม มีกี่ชุด
คะ อ๋อ
เด็ก
เด็กมีชุดเดียววงมาตรฐานค่ะรำตอนนี้โชว์สามเพลง เสร็จแล้วเนี่ย
ไม่จะเอาไปมะตูมไหมนี่
แล้วเสร็จแล้วก็ move ไปบ้านตูมไปแข่งที่บ้านตูมต่อ
เอาแล้วแล้วแล้วไม่ได้ไม่ได้ใส่ชุดเขียวขาวเหรอ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนค่ะ
เออน่ะก็จะเอาไปเปลี่ยน
อันนี้โชว์
มีมีแค่นี้ใช่ไหมกี่คู่แค่คู่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ ใช่ค่ะ อ๋อ ท่านเก็บภาพเลย <laughs> ท่านเก็บภาพเลย
สวย
เป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับโรงเรียนเรา
ครูจิ๋มนี่คนละชุดกับที่จะไปบ้านตูมใช่ไหม
ชุดเดียวกันค่ะ
ชุดเดียวกัน
จิมเปลี่ยนสี
อ๋อ
ตอนอ่าชุดโชว์ก็คือเป็นสีม่วง
ท่านลองชมว่าวันนั้นเสื้อเขียวสวย
ใช่เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเสื้อเขียวค่ะ
จ้ะจ้ะเพราะอันนั้นเอาไปของจริง
แล้วก็ไปบ้านตูม ใช่ของจริงเราเก็บไว้ก่อน <laughs> ขอบคุณนะคะ
เออ ใช่ใช่ใช่
เด็กโอเคไหมคะ
โอเคมากๆเลยล่ะสุดยอดจริง
<laughs> เมื่อเช้าเมื่อกี้นี่งอแงหิวข้าว ไปป้อนข้าวกันอยู่ งอแงหิวข้าวไปป้อนข้าวกันอยู่
ๆพอพอออกมาอย่างนี้แล้วเวลาในการแข่งรอบต่อไปจิ๋มอยากได้อะไรก็เอาหาท่านผอไง
ขอบพระคุณค่ะ จริงเหรอ
โอ้ยใช่เพราะว่ามันมีอย่างนี้ไงท่านเห็นประจักษ์แล้ว
อุ้ย ค่ะ ค่ะนักข่าวของท่านเอ่อท่านท่านนายกเทศมนตรีเอ่อนครขอนแก่นท่านฝากนักข่าวมา
อยาก อ๋อเหรอท่านผอท่านผอเรารู้อยู่ใช่ไหม
เชียร์รำวงมาตรฐาน เมื่อเมื่อสักครู่จิ๋มให้น้องเขาไปไปเรียนแล้วค่ะ
เพิ่งรู้ใช่ไหม
แต่ว่าน่าจะเพิ่งรู้
แม่ว่าช่วงห่างปรับให้มันเท่ากันห่างเท่ากันเลยเด้อ
ค่ะโอเคค่ะ
มันมันชิดกันตรงนั้นอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เดินตามก้นกันนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
มันห่างไปช่วงนั้นห่างมาก
อ๋อค่ะ โมจิขยับอีก ดูระยะห่างด้วยลูก ดูระยะห่างด้วย เดินไปค่ะ ไอด้าไอด้าเดิน วงกว้างๆเออ ดูช่องไฟ ช่องไฟ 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 ดูช่องไฟด้วยมันห่าง ดูช่องไฟด้วย เออ พ่อถ่ายไทยพ่อถ่ายไทยให้